เพื่อน นายต้องหลุดออกจากนั้นให้ได้นะ ไม่ ไม่เพื่อนอย่าต่อยฉัน โอ้ย มันเจ็บว่ะ เออ มันเจ็บนะเพื่อน ฉันรู้นายไม่อยากทำ ฉันรู้นายไม่อยากทำ แต่นายโดนควบคุม อ้อ โอ้ย อ้อ โอ้ย โอ้ย มันเจ็บนะเพื่อน โอ้ย อ้อ โอ้ย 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 อ้อ นี่นายทำอะไรลงไป นายฆ่าพวกเรา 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 รับทราบ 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 ขอบคุณครับท่าน